จากใจคนเป็นแม่ตั๊ก ศิริพร แจ้งข่าวกลางอินสตาแกรมขอลางานสักระยะ จากนี้ขอเวลาปรับตัว จะทำหน้าที่ดูแลลูกต้าให้ดีที่สุด ทิ้งท้ายขอบคุณผู้ใหญ่ทุกรายการที่เมตตา แฟนคลับส่งกำลังใจให้รัวๆ เมื่อพิธีกรสาวตั๊ก ศิริพรอยู่ยอด ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ประกาศลางานในวงการสักระยะ เพื่อจะได้มีเวลามาดูแลต้า พันธุ์ชิวาวาที่เลี้ยงมานานนับ10 ปี ซึ่งในช่วง1 เดือนที่ผ่านมานั้น อาการป่วยโรคเบาหวานของน้องหมาเริ่มแย่ลง จนเป็นเหตุให้ต้องเข้าออกโรงพยาบาลสัตว์อยู่บ่อย ด้วยเหตุที่คุณแม่ตั๊ก ศิริพร งานรัดตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้ไม่สามารถดูแลลูกชายสุดที่รักอย่างน้องต้าได้เต็มที่ล่าสุด พิธีกรสาวจึงตัดสินใจขอเว้นจากงานบันเทิงสักระยะ จะได้มีเวลามาดูแลชิวาวาสุดรัก ซึ่งคุณแม่ตั๊กก็ได้โพสต์เล่ารายละเอียดไว้ว่า ขออนุญาตลางานสักระยะ เพราะต้องปรับตัวกับวิธีดูแลน้องต้า ที่ช่วงนี้ต้องฉีดอินซูลินเช้าเย็นกินยาหลายอย่าง ทั้งยังต้องปรับอาหารการกินด้วย ก่อนจะทิ้งท้ายบอกรักลูกชายตัวน้อย และขอบคุณผู้ใหญ่ทุกรายการที่เข้าใจ ช่วงนี้พี่ตั๊กก็ต้องขออนุญาตลางานสักพักหนึ่งเพื่อปรับตัวในการดูแลต้า เพราะต้าต้องฉีดอินซูลินทุกวันเช้าเย็น และต้องกินยาอีกหลายตัวต่อมื้อ พี่ตั๊กและแม่บ้านต้องฝึกฉีดยาต้าด้วยตัวเองให้ชำนาญสงสารลูกมากกลัวเขาจะเจ็บ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดจะดูแลเขาให้ดีที่สุด อาหารการกินต้องปรับใหม่หมดนับหนึ่งใหม่ทุกอย่าง ต้าก็อดทนเข้มแข็งเพื่อแม่เหลือเกินไอ้ขี้หมาของแม่โคตรสู้เลยอยู่กับแม่ไปนานๆนะแม่รักต้าที่สุดเลยลูก ขอขอบพระคุณทุกๆ รายการที่ให้พี่ลาหยุดนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาพี่ตั๊กค่ะ และล่าสุดเธออัปเดตให้ว่าต้ากลับบ้านแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณ FC ของต้าอย่างมากเลยนะคะ ที่คอยแนะนำคอยเป็นห่วง และส่งกำลังใจให้ต้าตาก็จะดูแลต้าให้ดีที่สุดเลยนะคะ ขอให้ FC ของต้าทุกท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ หลังเผยแพร่โพสต์บรรดาแฟนๆ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม บ้างก็ส่งต่อพลังงานดีๆ ให้กับคุณแม่ตั๊กกะ เพื่อที่จะได้มีแรงใจในการดูแลน้องชิวาวาและบางส่วนก็คอมเมนต์อวยพรให้ต้าให้ป่วยในเร็ววัน ทั้งนี้นอกจากคอมเมนต์ส่งกำลังใจแล้ว ชาวเน็ตบางส่วนที่เป็นสาวกคนรักสุนัข และเคยดูแลหมาที่ป่วยโรคเบาหวาน ก็ได้เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัว พร้อมแนะนำวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลน้องต้า